ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังบวก และเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อย และฟังเพลินไปกับเรา Develop Yourself ครับ
บางคนไม่ได้มีหน้าตาที่โดดเด่น หรือแต่งตัวหรูหราจับตา แต่กลับมีเสน่ห์ลึกบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นจากภายนอก แต่เป็นพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภายในของคนที่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักไม่พยายามจะเป็นที่รักของทุกคน แต่กลับมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนรอบข้างอย่างน่าประหลาด เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องอวด แต่สัมผัสได้ ในทางจิตวิทยา เสน่ห์ลึก หรือ Deep Charm เกิดจากความสมดุลระหว่างความมั่นใจ ความสงบ และความจริงใจ คนประเภทนี้มักเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง ไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ และไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก พวกเขามีพลังของการอยู่กับตัวเองได้ ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นความนิ่งที่น่าดึงดูด การพูดน้อยแต่มีพลัง เพราะทุกคำพูดมาจากการคิดอย่างรอบคอบ การเข้าใจอารมณ์ผู้อื่นทำให้คนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ การไม่แข็งขัน แต่โดดเด่นด้วยความมั่นคงในตัวเอง คนที่มีเสน่ห์ลึกจึงมักดูน่าสนใจกว่าคนทั่วไป เพราะการไม่พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่กลับมีพลังที่ทำให้คนอยากเรียนรู้ อยากเข้าใจ และอยากอยู่ใกล้ โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือคำพูด แต่มันอยู่ที่พลังเงียบที่ส่งออกจากใจคนที่รักและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เพราะบางคนไม่ต้องสวยสะดุดตา หรือพูดเก่งจับใจ แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คนอยากรู้จัก อยากเข้าใกล้ และคิดถึงแม้ในความเงียบ นั่นคือเสน่ห์ลึก Deep Charm เสน่ห์แบบนี้ไม่ได้เกิดจากรูปลักษณ์ แต่เกิดจากพลังทางจิตใจ การเข้าใจตนเองและอารมณ์ที่มั่นคง ซึ่งสะท้อนออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ 1. การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักเข้าใจทั้งด้านสว่าง และด้านมืดของตัวเอง เขาไม่พยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ ในเชิงจิตวิทยา การยอมรับตัวเองเช่นนี้ สร้างความจริงใจทางอารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนสัมผัสได้ โดยไม่ต้องพูดออกมา คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางคนไม่ได้หน้าตาดีที่สุด ไม่ได้พูดเก่งที่สุด แต่กลับมีบางอย่างที่ดึงดูดใจอย่างประหลาด ราวกับมีแรงดึงดูดจากภายใน ที่มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ คนแบบนี้มักไม่ได้เกิดจากการแต่งเติมภายนอก แต่เกิดจากสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกของจิตใจ การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เสน่ห์ลึกไม่ได้เกิดจากคำพูดที่ไพเราะ หรือบุคลิกที่ดูดีเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากพลังของความเข้าใจในตัวเอง ที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องพยายาม คนที่รู้จักตัวเองดี มักจะมีพลังนิ่ง มีความมั่นใจในแบบของตัวเอง และเข้าใจโลกอย่างไม่ต้องแข่งขันกับใคร การรู้จักตัวเองคือการเข้าใจตัวตนแท้จริง ในจิตวิทยา การรู้จักตัวเองหรือ self awareness คือความสามารถในการมองเห็นตัวตนภายในอย่างซื่อสัตย์ทั้งด้านดีและด้านที่ยังบกพร่อง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักจะไม่พยายามเป็นคนอื่น เพราะเขารู้ดีว่าความจริงใจต่อตัวเองคือเสน่ห์ที่ไม่มีวันล้าสมัย เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ชอบอะไร และมีคุณค่าในแบบไหน จึงไม่ต้องใช้พลังไปกับการปรับตัวเพื่อถูกใจใคร เพราะเขามีความชัดเจนในความเป็นตัวเอง เสน่ห์จากความนิ่งที่มั่นคง เมื่อคนรู้จักตัวเองดี เขาจะไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์หรือสายตาของคนอื่นมากนัก จิตใจที่มั่นคงและไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ลึกและทรงพลัง คนแบบนี้มักนิ่งแต่ไม่เย็นชา เงียบแต่ไม่อ่อนแอ และอบอุ่นโดยไม่ต้องพูดคำใด จิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า inner stability ความมั่นคงจากภายใน ที่ทำให้คนดูมีพลังบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ แต่รู้สึกได้เมื่ออยู่ใกล้ ความจริงใจที่สะท้อนออกมาโดยไม่ต้องแสดง คนที่รู้จักตัวเองมักเป็นคนจริงใจโดยธรรมชาติ เพราะเขาไม่ต้องสร้างภาพ เขาไม่กลัวจะถูกมองว่าแปลกหรือแตกต่าง เพราะรู้ว่าความเป็นตัวเองคือสิ่งที่มีค่า คนแบบนี้จึงมักดึงดูดผู้คนที่จริงใจเช่นกัน และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าผิวเผิน ความน่าค้นหาเกิดจากความลึกของจิตใจ ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ แต่อยู่ที่ชั้นของความคิดและอารมณ์ คนที่รู้จักตัวเองดี มักเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นได้ดี เขาเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจ มีมุมมองที่ลึก และมักพูดสิ่งที่มีน้ำหนัก เพราะผ่านการทบทวนภายในอย่างจริงจัง จิตวิทยามองว่าคนแบบนี้มี emotional intelligence สูง คือมีความฉลาดทางอารมณ์ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย และเป็นที่เข้าใจ การรู้จักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของพลังภายใน ในทางจิตวิทยา self awareness คือรากฐานของทุกพลังทางจิตใจ เพราะเมื่อคนรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เขาจะไม่ใช้พลังชีวิตไปกับการเปรียบเทียบ หรือพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักมีพลังสงบและมีจุดศูนย์กลางทางจิตใจ เขาเข้าใจทั้งด้านสว่างและด้านมืดของตนเอง จึงไม่ปฏิเสธส่วนที่ไม่สมบูรณ์ แต่ยอมรับมันด้วยความอ่อนโยน คนแบบนี้จะไม่พูดว่า ฉันต้องสมบูรณ์แบบ แต่เขาจะพูดว่า ฉันกำลังเติบโตในแบบของฉัน การรู้จักตัวเองทำให้นิ่งโดยไม่ต้องแข็ง หลายคนเข้าใจผิดว่าความนิ่งคือการปิดใจ แต่แท้จริงแล้ว คนที่รู้จักตัวเองดี จะนิ่งเพราะเข้าใจ ไม่ใช่เพราะหนีหรือกลัวการถูกตัดสิน เขามีความมั่นใจเงียบๆที่มาจากการเข้าใจว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรีบตอบสนองต่อทุกสิ่ง ในจิตวิทยา นี่คือสัญญาณของ emotional regulation การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ ที่ทำให้คนแบบนี้ดูมีอำนาจโดยไม่ต้องใช้อำนาจ ความนิ่งเช่นนี้ต่างจากความเย็นชา เพราะมันเปี่ยมในสติและความสงบ คนที่อยู่ใกล้จึงรู้สึกปลอดภัย และน่าดึงดูดอย่างอธิบายไม่ถูก เสน่ห์ที่มาจากความเข้าใจชีวิต คนที่รู้จักตัวเอง มักเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้มีแค่การชนะหรือแพ้ เขาเข้าใจจังหวะของชีวิต และไม่เร่งให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจตนเอง เพราะเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อในกระบวนการ เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุผลและบทเรียนซ่อนอยู่ เสน่ห์ของคนแบบนี้คือความสงบที่มีความหมาย เมื่อพูดเขามักพูดด้วยน้ำเสียงที่มีพลัง เพราะคำพูดนั้นออกมาจากประสบการณ์จริง ไม่ใช่การสอน แต่เป็นการแบ่งปันจากใจที่ผ่านการเข้าใจ คนที่รู้จักตัวเองไม่ต้องการการยอมรับจากโลก ในทางจิตวิเคราะห์ คนที่ยังไม่รู้จักตัวเอง มักต้องการการยอมรับจากภายนอก เพื่อยืนยันว่าตัวเองมีค่า แต่คนที่รู้จักตัวเองดี จะรู้คุณค่าจากภายใน เขาไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าดีพอ เพราะเขารู้แล้วว่าตัวเองมีค่าอยู่แล้ว คนแบบนี้จึงไม่แข่งขัน ไม่อวด ไม่เปรียบเทียบ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาดูเหนือชั้นอย่างเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ลึกเกิดจากพลังแห่งความจริงใจ จิตวิทยาวิเคราะห์พบว่า คนที่รู้จักตัวเองดี มักมี authenticity ความแท้จริงที่มาจากใจ เขาไม่สร้างภาพ ไม่พยายามเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่เลือกที่จะเป็นจริง แม้ไม่สมบูรณ์ และเพราะความจริงใจนี้เองทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น เป็นพลังที่ไม่ต้องแสดง แต่รู้สึกได้ในทุกการมองตา การพูด หรือแม้แต่ความเงียบ เสน่ห์ลึกคือการอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ สุดท้าย คนที่มีเสน่ห์ลึกที่สุด คือคนที่อยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข ไม่กลัวความเงียบ ไม่ต้องมีใครมาทำให้รู้สึกมีค่า เพราะเขารู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัว แต่มาจากความเข้าใจในตัวเอง และเมื่อคนเรามีความสงบจากภายใน เราจะเปล่งออร่าแห่งความมั่นคงออกมา โดยไม่รู้ตัว นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้ใครต่อใคร อยากเข้าใกล้ แต่ก็รู้สึกเกรงใจจะรบกวน ฉะนั้นแล้วเสน่ห์ที่ลึกที่สุดไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่เกิดจากสิ่งที่เรารู้สึกได้ และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณจะหยุดเปรียบเทียบ หยุดแสดง และเริ่มเป็นในแบบที่แท้จริงของคุณ ซึ่งนั่นแหละคือความน่าค้นหาที่แท้จริง
2. พลังความเงียบที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ เสน่ห์ลึกไม่ได้อยู่ที่การพูดเก่ง แต่อยู่ที่การเงียบอย่างมีพลัง เมื่อคนคนหนึ่งนิ่ง แต่มั่นคง เขากำลังส่งสัญญาณทางจิตใจว่า ฉันไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะฉันมั่นใจในตัวเอง ความนิ่งนี้ในจิตวิทยาเรียกว่า composed confidence ความมั่นใจที่สงบและน่าหลงใหล บางคนไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่กลับมีออร่าแห่งความน่าสนใจที่ยากจะละสายตา พวกเขามีพลังบางอย่างในความเงียบที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว ความเงียบของคนแบบนี้ไม่ใช่ช่องว่างที่ว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ของพลัง จิตใจ และการรับรู้ที่ลึกซึ้ง จนคนรอบข้างรู้สึกได้ถึงความสงบและความมั่นคงที่แผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ในทางจิตวิทยา ความเงียบเป็นมากกว่าการไม่พูด เพราะมันสะท้อนถึงระดับของการตระหนักรู้ ความมั่นใจในตัวเอง และความสามารถในการอยู่กับอารมณ์ของตนโดยไม่ต้องหนีไปหาคำพูด หรือการกระทำใด ๆ เพื่อกลบความไม่มั่นคง ความเงียบคือภาษาของคนที่รู้จักตัวเอง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกอย่างต้องพูดออกมา เพราะพวกเขารู้ว่าพลังของคำพูดไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ แต่อยู่ที่คุณภาพของความเข้าใจภายใน ความเงียบของเขาจึงไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการเปิดพื้นที่ให้กับความเข้าใจ ทั้งของตัวเองและของผู้อื่น ในจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า reflective silence คือความเงียบที่เกิดจากการใคร่ครวญไม่ใช่การหลบหนี คนที่มีพลังแบบนี้ มักมีสมาธิสูง รับฟังเก่ง และมองโลกอย่างลึกซึ้งทำให้ผู้คนรู้สึกได้รับการฟัง แม้พวกเขาจะพูดน้อย ความเงียบคือเครื่องหมายของความมั่นคงภายใน คนที่มีพลังเงียบมักมี emotional stability สูง พวกเขาไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่งด้วยความรีบเร่ง เพราะเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องรีบแสดงออก จิตใจที่นิ่ง ไม่หวั่นไหว ไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ คือพลังที่ทำให้พวกเขาดูมีอำนาจโดยไม่ต้องยกเสียง คนทั่วไปมักเข้าใจผิดว่าความเงียบคือความอ่อนแอ แต่ในทางจิตวิทยา มันคือพลังของการควบคุมตัวเอง เพราะต้องใช้ความแข็งแกร่งอย่างมาก กว่าจะเลือกที่จะเงียบได้ในเวลาที่คนอื่นเลือกที่จะพูด ความเงียบสร้างแรงดึงดูดทางอารมณ์ มนุษย์เรามีแนวโน้มอยากเข้าใกล้สิ่งที่เข้าใจยากแต่น่าสนใจ และความเงียบคือหนึ่งในสิ่งนั้น คนที่ไม่พูดมากมักมีความลึกลับในตัว เพราะพวกเขาไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้ผู้อื่นรู้สึกอยากค้นหา อยากเข้าใจมากขึ้น ในเชิงจิตวิทยา นี่คือ attraction from ambiguity คือแรงดึงดูดที่เกิดจากความคลุมเครืออันมีเสน่ห์ เพราะเมื่อคนไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา เขาจะยิ่งใช้ใจจินตนาการและพยายามเข้ามาใกล้ เพื่อค้นหาว่าคุณเป็นใครกันแน่ ความเงียบที่มีพลังมาจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว ความเงียบของคนที่มีเสน่ห์ลึกแตกต่างจากความเงียบของคนที่ไม่มั่นใจ เพราะคนที่รู้จักตัวเองจะเงียบด้วยความสบายใจ เขาไม่รู้สึกกดดันที่จะต้องพูดเพื่อให้คนชอบ แต่จะพูดเมื่อจำเป็น เมื่อคำพูดนั้นมีความหมาย ในจิตวิทยา นี่คือภาวะของ mindful presence คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติและสงบ และเมื่อใครอยู่ในพลังนี้ได้ คนรอบข้างจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความจริงใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย เสน่ห์ที่แท้จริงอยู่ในความนิ่งที่มีชีวิต ความเงียบของคนที่มีเสน่ห์ลึกไม่ใช่การปิดประตูจากโลก แต่คือการเปิดประตูสู่พลังภายใน เพราะเมื่อคนสามารถอยู่กับความเงียบของตนเองได้ เขาก็จะเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นได้ดีขึ้น เขาฟังมากกว่าโต้แย้ง เขามองมากกว่าตัดสิน และเขาเข้าใจมากกว่าที่จะอธิบาย คนแบบนี้จึงเป็นพลังดึงดูดที่สงบ ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ แต่ทุกสายตากลับจับจ้องอย่างไม่รู้ตัว ความเงียบคือสัญลักษณ์ของการรับรู้เหนือระดับ คนที่เงียบอย่างมีพลังไม่ได้แค่ฟังสิ่งที่ถูกพูดออกมา แต่ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดด้วย น้ำเสียง สีหน้า และพลังอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของผู้อื่น นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า Deep Empathic Listening คือการฟังเชิงลึกที่เข้าใจทั้งคำและความรู้สึก คนที่มีเสน่ห์ลึกจึงมักเป็นผู้ฟังที่ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะเขาไม่ได้แค่ฟังเพื่อจะตอบ แต่ฟังเพื่อจะเข้าใจ ความเงียบคือการควบคุมอารมณ์อย่างเหนือชั้น ในขณะที่หลายคนตอบสนองต่ออารมณ์ด้วยความรีบเร่ง คนที่มีเสน่ห์ลึกกลับเลือกที่จะนิ่ง เพราะเขารู้ว่าทุกคำพูดที่พูดไปในช่วงอารมณ์รุนแรง จะกลายเป็นสิ่งที่ย้อนมาทำร้ายใจภายหลัง จิตวิทยาอธิบายว่า ความสามารถนี้คือ emotional mastery การควบคุมอารมณ์ด้วยสติ และไม่ยอมให้สถานการณ์ภายนอกมากำหนดภายใน คนที่นิ่งอย่างมีสติจะดูทรงพลังเสมอ เพราะเขาไม่ได้พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ของตัวเอง ความเงียบที่ทำให้คนหลงคือ ความสงบที่ส่งพลัง จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า emotional contagion คือพลังทางอารมณ์ที่สามารถส่งต่อกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด คนที่มีจิตใจนิ่งและสงบ จะสามารถส่งพลังนั้นให้คนรอบข้างได้โดยธรรมชาติ และนั่นคือเหตุผลที่ทำไม ความเงียบถึงกลายเป็นแรงดึงดูดที่ส่งพลังที่สุด ความเงียบคือการยืนอยู่เหนือการพิสูจน์ คนที่มีเสน่ห์ลึกเข้าใจว่า ความเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกไม่เล่นในเกมที่ไม่จำเป็น พวกเขาไม่ต้องรีบอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะรู้ว่าเวลาจะพิสูจน์สิ่งที่คำพูดไม่สามารถทำได้ นี่คือเสน่ห์ของคนที่รู้จักคุณค่าตัวเองดี เขาไม่ต้องพูดเสียงดังให้ใครเชื่อ แต่เพียงแค่ยืนอยู่ในความสงบ ก็ทำให้คนเชื่อในตัวเขาแล้ว ฉะนั้น พลังของความเงียบคือพลังที่พูดได้โดยไม่ต้องใช้เสียง มันสะท้อนถึงความมั่นคง ความลึกและความเข้าใจในชีวิต คนที่มีเสน่ห์ลึกมักรู้ว่าคำพูดมากไม่ได้ทำให้เข้าใจมากขึ้นเสมอไป แต่ความเงียบที่มาจากความเข้าใจต่างหาก ที่ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แท้จริง เพราะสุดท้าย ความเงียบที่มาจากความมั่นใจ จะกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในห้อง
3. การเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นได้ดี เสน่ห์ลึกมักมาจากความเข้าอกเข้าใจ คนแบบนี้มักฟังอย่างตั้งใจ สังเกตท่าที และเข้าใจความรู้สึกโดยไม่ต้องพูดมาก ในทางจิตวิทยา พวกเขามีระดับ emotional intelligence สูง ทำให้คนอยู่ใกล้รู้สึกปลอดภัย เป็นตัวเอง และไม่ถูกตัดสิน บางคนไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้พยายามเอาใจใคร แต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด อยู่ใกล้แล้วรู้สึกเข้าใจ ถูกมองเห็น และได้รับพลังบางอย่างที่อบอุ่นจากภายใน นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือพลังของคนที่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ลึก คนที่มีเสน่ห์ลึกไม่ได้ชนะใจคนด้วยคำพูดหวาน หรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่ด้วยความเข้าใจที่มองทะลุความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างอ่อนโยน พวกเขาไม่ตัดสิน ไม่เร่งปลอบ ไม่ชี้นำเกินไป แต่รับรู้ได้ว่าควรอยู่อย่างไรในช่วงเวลานั้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าค้นหา และน่าดึงดูดกว่าคนทั่วไป ความเข้าใจอารมณ์คือเสน่ห์จากความตื่นรู้ภายใน ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า emotional intelligence คือความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ และจัดการอารมณ์ ทั้งของตนเองและของผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์ลึกมักมี EQ สูงมาก พวกเขามีความละเอียดอ่อนต่อพลังทางอารมณ์ของคนรอบข้าง เข้าใจได้ว่า อีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร แม้ยังไม่พูดออกมา ไม่ใช่เพราะมีพลังวิเศษ แต่เพราะพวกเขาฟังด้วยใจมากกว่าหู เขาฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หู คนทั่วไปฟังเพื่อจะตอบ แต่คนที่เข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ลึกฟังเพื่อจะเข้าใจ เขาสามารถสังเกตจากน้ำเสียง การเว้นจังหวะ สีหน้า และพลังในคำพูด และบางครั้ง แค่ความเงียบของอีกฝ่าย เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าใจเขากำลังพูดอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า empathic listening การฟังอย่างเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความเชื่อใจในระดับลึก เสน่ห์จากความเข้าใจคือการไม่ตัดสิน คนที่มีเสน่ห์ลึกมักไม่ด่วนตัดสินใคร พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลของการกระทำ แม้บางสิ่งจะดูไม่สมเหตุสมผลก็ตาม แทนที่จะถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้น เขาจะถามว่าตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง นี่คือพลังของการเข้าใจโดยไม่ต้องเห็นด้วย ซึ่งทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขาปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง และนั่นคือจุดที่เสน่ห์เริ่มต้นขึ้น ความเข้าใจที่ลึกกว่าคำพูด ความเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น เริ่มจากการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง ในทางจิตวิทยา คนที่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี มักเป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ของตัวเองก่อน พวกเขาไม่กลัวที่จะเผชิญกับความเศร้า เหงา หรือผิดหวัง เพราะผ่านการเรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นอย่างมีสติ เมื่อเข้าใจความรู้สึกตัวเองได้จริง เขาจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้โดยไม่ต้องพยายาม เพราะใจที่ผ่านการเข้าใจ จะกลายเป็นกระจกที่สะท้อนความรู้สึกของผู้อื่นอย่างละเอียดอ่อน พลังของความเข้าใจสร้างแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ คนที่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี มักมีพลังที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เพราะพลังแบบนี้ไม่ได้มาจากการพูดเก่ง แต่จากการเข้าใจลึก อยู่ด้วยแล้วรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าถูกเข้าใจ และไม่ต้องแสดงอะไรให้เห็น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional resonance คือคลื่นพลังทางอารมณ์ที่ประสานกันได้อย่างพอดี เมื่อใจของคนหนึ่งนิ่ง และอ่อนโยน ใจของอีกฝ่ายจะสั่นสะเทือนตามโดยธรรมชาติ คนที่เข้าใจอารมณ์ผู้อื่นได้ดี มักพูดน้อยแต่เข้าถึงใจ พวกเขาไม่ปลอบแบบผิวเผิน แต่เลือกคำพูดที่ตรงกับใจ บางครั้งไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่ยิ้มหรือมองตา ก็ทำให้คนอีกฝ่ายรู้ว่า เขาเข้าใจ และในโลกที่เต็มไปด้วยความรีบ ความเข้าใจที่เงียบสงบเช่นนี้ คือของหายากที่ผู้คนโหยหาอย่างแท้จริง ฉะนั้น เสน่ห์ที่ลึกที่สุดไม่ได้อยู่ที่ความสวย ความเก่ง หรือความโดดเด่น แต่อยู่ที่ความสามารถในการเข้าใจหัวใจของผู้อื่น เพราะเมื่อคุณมองเห็นคนอื่นด้วยใจจริง คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะคุณพูดเพราะกว่าใคร แต่เพราะคุณเข้าใจได้โดยไม่ต้องพูด และนั่นคือเสน่ห์ของจิตใจที่ลึกที่สุดในโลกของมนุษย์ 4. พูดด้วยน้ำเสียงที่มีพลังและความหมาย คำพูดของคนมีเสน่ห์ลึกไม่ต้องเยอะ แต่มีน้ำหนัก เพราะทุกคำมาจากการคิดและรู้สึกจริง สมองของคนฟังจะจดจำคนที่พูดด้วยพลังแห่งความมั่นใจ และความจริงใจได้ดีกว่าคำพูดสวยหรู แต่กลวงเปล่า บางคนแทบไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกครั้งที่เอ่ยคำออกมา กลับดึงดูดให้คนอยากฟัง เหมือนคำพูดของเขามีน้ำหนัก มีพลังบางอย่างที่ไม่ใช่เสียงดัง แต่เป็นพลังทางอารมณ์ที่สื่อสารออกมาจากข้างในอย่างลึกซึ้ง นี่แหละคือเสน่ห์ของคนที่มีน้ำเสียงที่มีความหมาย จิตวิทยาของน้ำเสียงที่มีพลัง น้ำเสียงของคนเรานั้นไม่ได้เป็นเพียงการเปล่งเสียงเท่านั้น แต่เป็นกระจกสะท้อนภายในจิตใจ งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่า ผู้คนมักรับรู้อารมณ์ และบุคลิกของอีกฝ่ายจากน้ำเสียงมากถึง 38%ของการสื่อสารทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าต่อให้คำพูดดีแค่ไหน หากน้ำเสียงว่างเปล่าหรือไม่มั่นคง ก็อาจทำให้คนฟังรู้สึกไม่เชื่อมโยง คนที่มีเสน่ห์ลึกมักใช้เสียงของตนอย่างมีจังหวะและความตั้งใจ ไม่พูดเร็ว ไม่ตะโกน แต่สื่อสารด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง มั่นคง และเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ผ่านการคิดมาแล้ว พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อให้คนเข้าใจอย่างเดียว แต่พูดเพื่อให้คนรู้สึก น้ำเสียงที่ทำให้คนอยากฟัง เสียงที่มั่นใจแต่ไม่แข็งกร้าว คนที่มีเสน่ห์ลึกเข้าใจว่า ความมั่นใจไม่ใช่การพูดเสียงดัง แต่คือการพูดด้วยความสงบและหนักแน่นในสิ่งที่ตนเชื่อ เสียงที่ชัดเจนและมีเจตนา คำพูดของพวกเขาผ่านการกลั่นกรอง เสียงจึงไม่หลุดออกมาอย่างว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความหมายที่สะท้อนความคิดภายใน เสียงที่สะท้อนอารมณ์ร่วม คนที่เข้าใจอารมณ์ผู้อื่นได้ดี จะสามารถปรับโทนเสียงให้เหมาะกับสถานการณ์ทำให้คนฟังรู้สึกปลอดภัย และเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง เสียงที่มาพร้อมกับความนิ่ง เสน่ห์ลึกมักเกิดขึ้นในช่วง silent before speech เพราะการเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนพูด คือการให้ความเคารพต่อคำพูดของตนเองและคนฟัง พลังของน้ำเสียงที่มีความหมาย คนที่มีเสน่ห์ลึกไม่ต้องพยายามทำให้คนชอบด้วยคำพูดหวาน หรือการพูดให้มาก แต่พวกเขาใช้พลังการสื่อสารทางอารมณ์ ผ่านน้ำเสียงที่มีความตั้งใจ จึงทำให้คำพูดของพวกเขามีผลทางจิตใจอย่างลึกซึ้ง บางครั้งเพียงประโยคเดียวก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องได้ น้ำเสียงเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการฝึกพูด แต่เกิดจากความมั่นคงภายในที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องเสแสร้ง เมื่อใจสงบคำพูดจึงมีพลัง เมื่อรู้ค่าของคำ เสียงจึงมีความหมาย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนที่มีเสน่ห์ลึก ดูน่าสนใจกว่าคนทั่วไปเสมอ เพราะพวกเขาไม่ได้พูดให้ดังที่สุด แต่พูดให้เข้าถึงหัวใจที่สุด